เดี๋ยวลาสิขาลูกมา
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นคนนี้จะไปซื้อของที่ห้างพี่โลกไง
อาจจะไม่ถูก
ไม่สึกได้ไงลูกเพราะว่าพรุ่งนี้ต้อง มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
ไม่ถูก
เดี๋ยวคุยกับพ่อกันไปคุยกับพ่อไปมานี่
ปลูกยังไม่หมดอ่ะ
เหรอยังมีรู้กันอ่ะมีก็หมดแล้ว
ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออีก100 บาท
มาตั้งนะโมแล้วลูก
ตังนะโมตังโก รวยกระดา บูชาแล้วก็
ไปลูกไปเดี๋ยวลาสิขาลูกมา
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นคนนี้จะไปซื้อของที่ห้างพี่โลกไง
อาจจะไม่ถูก
ไม่สึกได้ไงลูกเพราะว่าพรุ่งนี้ต้อง มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
ไม่ถูก
เดี๋ยวคุยกับพ่อกันไปคุยกับพ่อไปมานี่ เดี๋ยวมานี่
ถูกไม่ถูกจะถึงวันที่
ก็วันนี้ 18 เนี่ย
ก็วันนี้ 18ลูก
28 วันที่28
ว้าย
มันไกลเกินลูกเดี๋ยวโรงเรียนไม่ทัน
ไปลุกลุกไปแล้วเดี๋ยว แต่คุยก็แต่สึกมาเลยแต่สึกมา
ยังไม่ตื่
แต่สึกมาอะไรเขาไปโรงเรียนกันแล้วลูก
น
เอาไงดี เตไม่อยากไปโรงเรียนไง เขาไปเรียนกันหมดแล้วอะเตลูก ปีหน้าจะให้บวชวันๆเลยบวชกันเต๊ะนั่นแหละ ปีหน้าจะได้บวชมาอยู่กับปู่อีกมาลูกมาก็ยืดกอดปู่ก่อน มากอดปู่ก่อน
ค่ะ
ทำไงลูก
เดี๋ยวจะตามไม่ทันเพื่อนลูกหลายวันแล้ว2 วันแล้วลูก
อยู่กับปู่
เดี๋ยวก็โรงเรียนปิดเสาร์ที่เตก็มาหาปู่แล้วลูกเตก็มานอนกอดกับปู่อีกอ่ะ
ผมไม่ได้ตัดเลยเนี่ยสดๆเลย
สามครั้ง โอ้กลับสวยด้วยว่ะ เอาตั้งนะโมสามครั้ง นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มเลยเอาสิกขังลูก
สิกขา
ปัจจขามิ
ปัจจขามิ
วินยัง
วินายัง
ปัจจขามิ
ปัจจขามิ
คิหิติมัง
นิติมัง
คาเลตะ
คาริตา
ทุติยัมปิ
ปิยปิ
สิกขัง
สิกขัง
ปัจจขามิ
ปัจจขามิ
วินยัง
วินายัง
ปัจจขามิ
ปัจจขามิ
คิหิติมัง
นิติมัง
คาเลตะ
คาริตา
ตาติยัมปิ
ตติยัมปิ
สิกขัง
สิกขัง
คาเลตะ
คาริตา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอลาสิกขา
ขอลาสิกขา
ขอจงจำ
ขอจงจำ
ข้าพเจ้าไว้
ข้าพเจ้าไว้
ว่าเป็นคฤหัสถ์
ว่าเป็นคฤหัสถ์
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
กราบสามครั้ง เก่ง
ใส่เสื้อผ้าลูกถอดพ่อถอดแม่เขาดู
เลย
ไปพ่อถอดให้ปู่ถอดให้ผมปักหน้า
เก่งเลย เก่งเลย